คนตายที่เดินได้ ซึ่งสูญเสียจิตวิญญาณของพวกเขา เดินไปอย่างไร้จุดหมาย เสียงกรีดร้อง กระสุนปืน และการระเบิด ดูเหมือนจะบอกคนในบ้านว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความจริงอย่างแน่นอน ม่านแห่งความตาย ปกคลุมพื้นแผ่นดิน ผู้คนไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยของชีวิตและความโชคร้าย ของความเป็นจริงในตอนนี้ สิ่งที่เติมเต็มหัวใจของพวกเขา ไม่มีอะไรมากมาย ไปกว่าความปรารถนาง่ายๆ ที่จะมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป อาหารและน้ำได้หมดลง ด้วยสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด ผู้ที่แข็งแกร่ง แม้ว่าจะมีความหวังเพียงเล็กน้อย พวกเขาก็เสี่ยงชีวิต เพื่อที่จะได้มาครอบครอง พ่อ เสี่ยวกัง จงมีชีวิตอยู่ต่อไป พ่อ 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 แม่นจริงๆเลยพี่ <laughs> เฮ้ย พวก แกอาจจะเป็นรายต่อไป
หยุดนะ
ไอเด็กโง่ แกทำให้ฉันโยนพลาด อยากตายนักใช่ไหม
ผมขอโทษ ขอร้อง อย่าทำร้ายผู้ชายที่สะพายกระเป๋าข้างหลังเลย เขาเป็นพ่อของผม
พ่อของแกทิ้งแกไว้ที่นี่ แล้วหนีไปคนเดียว ในที่สุดก็กลายเป็นซอมบี้ ฉันกำลังจะแก้แค้นให้แก ด้วยการโยนของบางอย่าง ใส่เขาไง
ซอมบี้ตัวนั้นเป็นพ่อของเขา ฮ่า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 มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อาหารที่บ้าน แทบจะไม่เหลือแล้ว พ่อก็ไม่ยอมกินอะไรเลย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และเขาก็ออกไปหาอาหารให้ฉัน เพื่อที่ฉันจะได้มีชีวิตอยู่ <laughs>
เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก แต่ทุกวันนี้ความเห็นอกเห็นใจมันมีค่าอะไรฮะ ความเห็นอกเห็นใจนะ ไม่สามารถกินได้หรอกนะ เลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว เราก็แค่ขยะที่ถูกทิ้งไว้ และทุกคนที่นี่จะต้องตาย ลืมเจ้าเด็กนั่นไปซะ แล้วปาร์ตี้กันต่อเถอะ และต้อนรับความตายของเรากัน ฮ่าฮ่าฮ่า เรากำลังจะฆ่าซอมบี้เหม็นๆของแก ด้วยขวดเบียร์ปะทะซอมบี้ เพื่อน ฉันมีไอเดียที่จะทำให้เรื่องนี้สนุกยิ่งกว่านี้ ดึงขึ้นมา เร็ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดูนั่น มันกำลังขยับขา พวกเขากำลังทำอะไรนะ อะไรเนี่ย เราจะทำยังไงกันดี เชี่ย
พวกเขาได้รับผลของการกระทำนั้น
ดูเหมือนกรงเหล็กนั้นจะไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ ต้องหาวิธีปรับปรุงหน่อย
พ่อจ๋าหิวน้ำ พ่อจ๋าแม่จ๋าดื่มน้ำหน่อยไหม
พ่อกับแม่ดื่มไปแล้ว ลูกรักกินเถอะนะ กี อยากจะเล่นแองกี้เบิร์ดไหม
เย่ หนูชอบแองกี้เบิร์ดจังเลย
เก่งมากลูก
สามดาว โทรศัพท์ของพ่อแบตจะหมดแล้ว
รอแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วล่ะ
มาเล่นกันต่อ คุณพ่อเก่งมากๆ
กีน่ารักมากเวลาหลับ
เหลียง ไปดื่มน้ำเถอะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณและข้อกี ฉัน
คุณก็ไม่ได้ดื่มน้ำมาสักพักแล้ว ถ้าฉันจะไปดื่ม คุณก็มาดื่มด้วยกันเถอะ
ฉันยังไม่หิวน้ำเลย คุณต้องการน้ำมากกว่านะ รีบไปดื่มเถอะ